Smoke smoke ไล่เพื่อนยิงกด
ให้เลยนี่ ลองกระสุนให้มาชุบด้วย
รอ smoke ขึ้นรูป
โยนหมดแล้วโยนหมดแล้ว
แล้วบุกเข้ากัน
smoke ออกครับ smoke ออก
MG ยิงกดไว้
เนี่ยสารล่อกระสุนให้นั่นเนี่ย
อย่าให้รู้นะว่าใครมี smoke เหลือในตัวน่ะ
ถ้า squad 3มันขึ้นรถเราก็ไป
ปาไปให้พ้น ระเบิดมือ
ไปเลยไปเลย
เอ้า ขอโทษ
เดี๋ยวบังกระสุนให้นี่ก่อน
คนคอนเทนต์เลย
ยิงก่อนถามอ่ะ
เอาไปกู
ไอ้เหี้ยมาที่สนุกขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใครวิ่งอยู่ทางซ้าย อ๋อ
ปกติมาที่ไม่เคยสนุกขนาดนี้เลยเว้ย อะไรวะเนี่ย
ชาลีชาลีชาลี
ต่อไหม
หัน45 องศา
เดี๋ยวแตก
แทงศัตรู BMP BTR อยู่กับผมหมดเลย
แทง2คัน BMP ไอ BTR
เดี๋ยว30
แทงศัตรูแอมโมแลก
แต่ทั้งสองข้าง
BMP ศัตรูดาวแทงศัตรูดาว เหลือแทงอีกคันหนึ่ง ลงไปซ่อม
BMP ซ้าย BTR
BP ถอยแล้ว
แถวชาลีครับผม
BTR ถอยแล้ว BTR
ผมไม่เห็นละ BTR มัน
แต่อยู่ที่เติบผม
ไปข้างหน้าแล้ว
เป็นปูสโมกอยู่
BTR สูดาว BMP BTR แล้วก็แท้งศัตรูดาวไป3คัน เหลือแท้งอีกคันหนึ่งหาไม่เจอแท้งศัตรูยิงพอแตกละ
ตรงมาผมพอศัตรูจอดนิ่งครับ เหมือนจะลงจอด
เอา
เรียบร้อย
ชนกันเอง
บนหัวเราเลย
เอ๊ะยิงทีได้ป่ะได้ยิง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วได้
กูไปพัดบนไปพัดบน
นี่สูดาวนะ
ครับ
พี่ด้านหน้า ด้านหน้า
เอ้ยเอ้ย ปอมันค้างปอมันค้างปอมันค้าง มันจะเอาหน้าชุดแล้ว ไอ้เหี้ยปอมค้างไว้ดิ เข้าตูดมันเข้าตูดมัน เอทีเอที เบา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 
เออ
เรือไปรถเลยเลย จับตาดูฮอมันไว้
ดูอยู่
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย เฮลิตูดาว
ลงให้ตอนนี้
จอด
100ได้อะ
ขึ้นไปอีก
ออมเชิดไหมเชิดเนาะ
เชิด แทงประตูออฟเซิร์ฟหนึ่ง ควันดำ
ยังไม่ดาวอีกนิดนึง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 
แทงตูดาว
สวย
เฮลิตู เฮ้ย อะไรวะอะไรวะนั่น
อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตู
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย อยู่ไหนหาไม่เจอ
น่า
รอก่อนรอก่อนต้องมีคนไป
ถอยก่อน
เอ็กินดาวเอ็กินดาว
หาไม่เจอ
บีไอสัตว์
เฮ้ยจะเรียกเขามาเลี้ยวซ้ายไปหานี่เลยซ้ายไปหาแปดเลย เบรกเลย จอดสู้มาเลย
โอ้โหเข้าเต็มเหลือ20
หันซ้าย
ฝั่งซ้าย
หันซ้ายหันเรื่อยๆหันเรื่อยๆ ลงซ่อม แบลเล่ดาว
ขึ้นได้ไหมครับผม Squad 7 Squad 7สอยฮอหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ฮอผมนะฮอเขา
จัดให้ตามคำขอ
บอกมากครับสวยสวย
11คุณระวัง ยานเกาะข้าศึกมา
เบรกจะแทงมาละ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
วอบตรงไปตรงไป
อบไก่อยู่ ย่างไก่
แทงตู้ไฟไหม้แล้วนะ ออฟเซิร์ฟ squad 2
แทง
เบรก
เลยอีกแล้ว
ลงมาแล้ว
เฮ้ยมาเมาขยะทำไม
เอาคิวแมนไหม เอาคิวไหม
จอดแล้วนะค้างแล้วเนี่ยกด spacebar ค้าง
น่าจะไอ้นี่มั้ง แทงตู้ดาว ใช่แทงมันติดลมอะ โอ้ยจะแทงวันละ
โดนไปแล้ว
โอ้ย observe แทง observe 2แทงตู้
ไม่ฮิตจ้าโดนไป 10% แท็กขวาขาดแท็กซ้าย
ลงมาซ่อมเลยมันทำอะไรเราไม่ได้ เรายิงมันไม่เข้านัดนี้
ไม่ฮิตไม่ฮิต
แทงสตูดาว
สวย
สวย
ขี้เกียจ What the fuck
The hell
ทำไปทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
แกว่างขนาดไหน มาทำร้ายหมอของฉัน
สูงนิดนึง350
วายวายยางแตกวายวายวาย
ว่ายิงอยู่อย่างเงี้ย350ประมาณนั้นนะ ถึงก็ว่าเมื่อกี้ดูให้หน่อยไปนั่น
เผื่อไป400เลยก็ได้
เลยอีก
เผื่อสัก400
เอาเลยพี่
วายวาย
ร้อย
ไม่
ระเบิด
ไอ้เชี่ยนี่มึงโดน
หลัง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 เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง โดนแน่สัตว์ตาย
เอลิดาว
ยังไงไอ้สัตว์กดตีหลายรอบแล้วตายซะ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
เอ้ยยังไม่พอมุมนี้ไม่เห็นเว้ย
รอ
โอ้ยโอ้ยดูอยู่นะ
มาแล้วมาแล้ว นู่นนู่น
ชนะเลย
เห็นอะไรที่เราหยานไหมครับ
เฮลิดาว
เออก็จริงที่ผ่าน
หลอน
แม่งเกลียนไม่รู้เรื่องไอ้สัส BTR กับไอ้นี่ไปหมดเลย
มันหลอนมั้งแล้วก็
พอมันนะเนี่ย หลังเราแบนดอน กับเบนไม่น่าทัน เฮ้ยยิงเลยอ่ะ
เฮลิดาว
ด้วย
ลำดาวสองลำแล้ว มุมขึ้นเหรอ
ซ้ายมือ เสียงซ้ายมือลงกำลังลง
ยา ยังไม่แตกไม่แตกเลยนัดหนึ่งทะลุรถสวยบิดาดาวฮะ จอด
ไล่ไปเลยอยู่
หาบิดาตูไม่เจอนะสโมกหนามอะ
ได้แล้วนะมุมเนี่ยได้เลยได้เลย
บิดาดาว เอาเลย
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
ตามไปอีกตรงไปตรงไป ตรงไปผมไม่เห็น
เอาลงอีกเหรอ
ไทเกอร์เอ็นซีไม่เข้าดิสนี้เลยเหรอวะ
แอสตูดาวแล้วนะแอมโบแลก
ไอ้เหี้ยสองนัดแหลกสมเพศ
โอ้โห อีกนัด
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมรีคอมก่อนนะครับ
โอเคครับ คุณหลุดรัวๆใช่ไหม
ใช่ครับ คอนได้ที
ไอ้แมนนี่มันคือใครวะ Squad 10อ่ะ มันพยายามจะเคลมแทงเว้ย
น่าจะมีอยู่นะ รถมา
แถวนี้ไหมหลังรถหลังซากรถ
ได้
กูก็เป็นซากรถเหมือนกัน
เสียงรถเสียงรถเสียงรถ เชี่ยลืมเปลี่ยนปืน
ว้า
โรจีโรจีโรจี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถ
มาเลยมาเลย
ไม่รอดไม่รอด
ทุกด่านไก่ไป
โลจิดาวหนึ่ง
ไม่รอด
ด่านตัวครับด่านตัว
ไม่จำเป็น
เปิดเครื่องไว้ด้วยจะได้มูฟทัน
เฮ้ย เฮลิสตูก็จะดาวอีกหนึ่งครับผม
ไม่แล้วไม่แล้วลงแล้ว
แพนิคแพนิค
แทงแทง เป็นต้นแทง
ตรงไหน
เป็นต้น
ในป่า
เออ
จับหน้าไปอีกนิดนึงไหม
อันหนึ่งไม่ต้องยิงไส้เบลก่อน
แทง
แต่แทงมันวะ
ไม่รู้เพื่อนมาร์คอ่ะ
จริงเปล่า ไหนแทงไม่เห็น
มั่วมาแทงเข้าป่านะ
แทงอะไรไม่มี
คือชูไอ้สัส
ออตูดาวไปหนึ่ง ต้นไม้บังหามุมยิงอยู่ ไปหน่อยตรงอีกตรงอีกเรื่อยๆเลย
จุ๊บ เหม่งจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง
เสียง
แทงตัวมาแหละ
แหลกว่ะแหลก
สวยงาม
รออีกคันเลย
รออีกคันได้
มุมนี้นะ
เดี๋ยวผมเป็นตัวล่อให้ คุณรอยิงหนุน
ท่านปอดมีคนเดียว
งั้นเราต้องไปหน้าเขา
รอไปหน้า
ชาลีอ่ะไอเนินหน้าเขา เนินด้านหน้าเรา
รางรถไฟรับทราบ
อย่างเงี้ยนะ
น่าจะมาทางเส้นมาร์ค2
เอาไปรอ
ฮอบินสปอตอย่างนี้แหละวะไอ้เหี้ย <laughs> จ่ออยู่หน้าเมน
เออ ดีแล้วก็ดีแล้วก็ดีแล้วป่ะอย่าง
ไอ้เหี้ย
ดีเลยนะ อย่ารอเลยมาแน่นอน
เจอแล้ว
ไม่ผิดกฎเนาะแค่หาข่าว
ไม่น่าอีกเห็นเส้นกระสุนมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นรถมันไปไม่น่าอีกขวา เป็น
มุมนี้ปิดซ้ายนะ
เฮ้ยอินฟานตูตรงเนี้ย
บาโว
ใช่บาโวอินฟานตู เฮ้ยออฟเซอร์2อินฟานตู ผมเห็นเขาแล้วแต่ว่ายิงไม่ได้ต้องไม่ต้องขยับไปอีก
เห็นแต่ป้อม
เราไปข้างหน้าอีกซ้ายไปข้างหน้าไปซ้าย
ป้อมปืนมันอะ
ใช่เห็นป้อมปืนมัน
เอาหน้าวัดเลยเหรอ
ไปตรงเนี้ยจอดบนถนนได้ปะ
งั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ มันอยู่นู่นอ่ะมันเป็นมุมที่มันหันเราไม่เจอ ช็อต
เอาบ้านปิด
เจออ๋อ
ถอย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 
เลือดเหลือหนึ่ง
เบรก
ได้
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เราไปเราขึ้นเหนือเราขึ้นเหนือเราขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือไปขึ้นเหนือไป
เราไปอ้อมตูดมัน
เขาเส้นเมนเขาขึ้นเมนเขาขึ้นเมนเขาขึ้นเมนรถ
เห็นแล้วบอก
รับทราบเดี๋ยวผมอ้อมตูดมัน
ดูให้อยู่
ซ้อนหนึ่งปอด
ข้างหน้านะ
เข้าดวงงองนั่นน่ะ เจอละ
เจอแล้วครับแทงประตู
โอ้โห
แทงออฟเซอร์2คันผมแท็ก
เรียบร้อย
เข้ากลาง
ซ่อมเลย
กลางตัวเลย เรียบร้อย
ไอ้แท็กไม่ขาดว่ะ ต้องถอยต้องถอยไม่ไหว
แล้วผมแอมโมแลก
โมใหญ่ก่อน
แทงประตูไฟไหม้แล้ว
ไม่โดน
แทงประตูดาว สวยงาม
20 เปอร์
แล้วแมลกเหรอ
คันผมแอมโมแลกแล้วก็เหลือเลือด20 เปอร์
เลือดเราด้วย
แอมโมแลก 50%
สี่ครับสี่ครับลงมา
ไม่แหลกไม่แตกแหลกไม่แตกแหลกไม่โดนคอมโดน
เฮ้ยอาการหนักๆหน่อย
ครับมันอยู่ที่บ้าน
เสียงซ้ายมือ
ออกซ้าย
มันวิ่งขวา
หลุดไอ้เหี้ยหลุด
ระวังขึ้นครับ
หลุดเฉย
เอ้าหลุดเหมือนกัน
เมนแคมป์
ฮะ
ฮะ
เมนแคมป์
เมนแคมเหี้ยอะไร
นั่นสิ
อ้าวเรียบร้อยปากโดนแบนเวนแคมปิ้งแบนทีเดย์
ผมจะโดนด้วยไหม โอ้โดนเตะอ่ะเออเดี๋ยวผมคนเดียวไม่นะ
อ๋อแล้วนายยิงไม่โดนเหรอ
ผมคือผู้รอดชีวิต
ไอ้นายยิงโดนป่ะไอ้แทง squad หนึ่งอะ
เออ น่ายิ้มโดนอยู่ น่ายิ้มโดนก่อนเรานี่
ออกจบ